เบาหวานขึ้นแล้วว่าซั้น ไคไวไปก่อนเด้อเพิ่นว่า ตายตายข้อยเป็นคักแท้
อิหยังยิ้มหยัง
เอาอ่านคอมเมนต์
อ๋อ
ดี วีใส่น้อ วีหนูไปไสวะ หยิบก็ได้ดอก อีหล่าคือยิ้ม เอายิ้มซื่อๆบ่ได้บ่ที่เจ้านี่
โอ้
โอ้โอ้
ขอบคุณกล่องของขวัญนะครับผม
โอ้ ยิ้มบ่ได้บ่ คนเขิน
มักเอื้อยปิยฉัตรหลายค่ะเพิ่นว่า
พอเด้อว่าซั้น
เป็นคนใต้ฟังไม่ค่อยเข้าใจแต่ชอบฟังเวลาคุยกันอู้ขอบคุณครับผม
ยิ้มพอ ขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญ เพิ่นว่าอยากกลับไปเป็นสาวอีกครั้งเด้เพิ่นว่าค่ะ
ความฮักที่อ้ายให้เจ้ามันมั่นแก่นคือจั่งเสาเข็ม ก็คือจั่งเกลือที่บ่เซาเค็ม คือจั่งแก้วตาในดวงใจ คิดตันเหรอหัวใจคิดตัน วิวอย่างเนี้ย
เขินอีกแล้วว่าซั้น คลิปหมดยัง ยกมาเบิดแผงเลย ทันเบิดค่ะ มีหลาย มีหลายค่ะ คลิปมีหลาย บ่เบิดง่ายค่ะ
อ้ายฮักเจ้าหลายแท้น้ออ้ายรู้จริงๆเด้อล่ะใจเขามีแค่ลา แต่เพียงผู้เดียว เอาหยัง ยิ้มหยัง
อ๋อ ยิ้มซื่อซื่อ ยิ้มซื่อซื่อ ยิ้มให้คนน่ารักก็ยิ้มให้ เซ็กซี่ก็ยิ้ม <chuckles>
อ๋อ
แม่นหยังคะ แสบตา
แสบตาครับ ใส่คอนแทคเลนส์เป็นจั่งซี้ล่ะยามมื้อคืนน่ะ ปิยฉัตรรับจ้างเขตซักผ้าเลยค่ะเพิ่นว่า
มันเฮ็ดหยังคะ
บ่เดี๋ยวผมเดี๋ยวซักเอาเองครับผมบ่กล้าให้น้องเฮ็ดดอก
คุณศิล แม่นค่ะ คุณศิรสิทธิ์เขาเฮ็ดเองทุกอย่าง เพิ่นว่า โอ๊ย มาเบิ่งคนจีบกันคักน้อ เขินเพิ่นว่า คุณครูคะ ตรงนี้มีความ มีคนรักกันค่ะ <laughs>
อยากสิขอจับมือใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายขอมาจำเอาไว้ก่อนแน่ได้บ่ โอ้ยน้องนะบอกว่าคำเดียวเท่านั้นแหละ ย่ำซักผ้านะผมบอกคำเดียว กะละมังอยู่ไส
อีหล่าก็เขินเดะนั่น ไผเขิน หนูสิเขินอิหยัง โอ้ หนูก็เอากิ๊บมาติดซะเนาะนี่ อีหล่าคือเงียบแท้ เขินบ่ บ่ได้เขินอ้ายร้องเพลงหนูก็ต้องว่ามีคนเว้าก็ต้องมีคนฟัง
เอาหนูบอกบัดนี้อายจะฟัง
ฟังหยังคะ
โอ้ขอบคุณนะครับคุณกัญญาสำหรับสร้อยทองด้วยนะครับขอบคุณครับ
หวีผมด่วน อ้าย อ๋อ เพิ่นว่าอ้ายมีความ อ้ายเห็นอีหล่าใส่กางเกงขาสั้นเมื่อวาน
ศูนย์ครับ คอมเมนต์เดี๋ยวเลยศูนย์ โอเค
ที่เจ้า
เงียบอย่าง
เงียบหยัง หนูก็ไปเปลี่ยนมาแล้วเดะ
ท่านบ่บัดนี้
คะ
ท่านบ่
บ่ บ่ค่ะ
นั่น เป็นศูนย์เมื่อวานเนี่ยอีหลีเป็นศูนย์ ศูนย์ให้โลกนี่เมื่อวานนี่ ศูนย์ให้ฮอดกาแฟ ศูนย์ให้โทรศัพท์ เมื่อวานนี่ แต่ว่าเจ้าอาวาสบ่ศูนย์ให้เพิ่นบ่เกี่ยว
<laughs>
เออ เพิ่นบอกว่าน้องปิยฉัตรคะน้องเขตน่าฮักบ่คะเพิ่นว่า
น่ารักค่ะ
เพิ่นว่าอ๋อฮักเขตบ่คะเพิ่นว่า
อิหยังคือเลือกอ่านคอมเมนต์
เอ้าก็เพิ่นพิมพ์มา ฮักน้องเขตบ่คะว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
ค่ะคือ
รักค่ะ รัก รัก
บ่มีดอก <laughs>
เว้าเองอีกแล้ว คนผู้นี้มักเว้าเอง เออ
เอาบ่แต่อันนั้นน่ะมีอันที่ว่าอันอันที่อันหยังก็อันปิยฉัตรน้องเขตนะฮักบ่คะเอออันนั้นน่ะมี
อันที่สอง
แต่อันนั้น
คนผู้นี้มักเว้าเอง เว้าเองดู๋ดู๋ อิหยังคะ
ให้หนู
อ๋อ นิ้วโป้งกับนิ้ว
หึ
นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ โอเค หนูบ่ได้เว้าเดะ อ้ายเว้าเนาะก็ให้อ้ายเว้า หนูเป็นคน เออ ไผว่าหนูเป็นคนเว้าเก่งซั้นดอก ซุมเจ้าหั้น อ้ายอยากรู้เองแม่น เพิ่นอยากรู้เอง มีผู้เดียวนี่แหละอยากรู้เอง แล้วก็ว่า ว่าเองเดะ ว่าเอง ตั้งคำถามขึ้นเอง อ๋อ เอฟ ซี เพิ่นเม้นมานี่นี่นี่บ่เชื่อ ที่จริงหั้นตั๋วหนูเบิด หนูก็เชื่อฟังเห็นบ่ หนูก็เชื่อฟังเพิ่น
อิหยัง น้องใส่สั้นน่ารักดีเด้อผู้ใดว่าครับบ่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 ผ่านบ่โอเคผมบ่โอเคใส่เนี้ยใส่เออกางเกงก็ใส่ไปใส่ให้มันฮอดเข่านี้เห็นว่าก็ดิก็บ่ว่าที่ใส่ขาสั้นก็ใส่ไปโลดแต่มันสั้นโพดอันใส่บ่ใส่อยู่บ้านซื่อๆผมบ่อันผมบ่ว่าดอกอันใส่ไลฟ์สดนี่นะ
โซ่รถจักรยานเนาะค่ะ หนูโซ่รถจักรยาน
อื มใครเด้อเข้าไปถึกช่วงพอดีกำลังกำลังสิเข้าไปเล่นเบิ่ง TikTok เข้าไปดูว่าซั่นเห็นแต่ฮือกำลังอันยืนล้างรถจักรยานอยู่ฮือวัดท้ออันนั้นว่าว้ายขึ้นแล้วบัดเนี่ยเป็นศูนย์อยู่ซื่อก็เป็นศูนย์ศูนย์อีหลีเมื่อวานเนี่ยอยู่ซื่อก็เป็นศูนย์ศูนย์
เอ้า มื้อนี้ศูนย์อยู่บ่คะ
บ่บ่ครับมื้อนี้อารมณ์ดีครับ
เอ้า เป็นหยังคืออารมณ์ดีคะ
มื้อนี้มีความสุข
ไปเฮ็ดหยังมา
ฮะ
ไปเฮ็ดหยังมาคะ
โอ้บ่บ่ละเป็นคนแบบอารมณ์ดีครับอารมณ์ดีมีความสุข
อ้าว เมื่อวานคือศูนย์ มื้อนี้คือมีความสุข
ฮะเอา
เมื่อวานคืออารมณ์ดี
แต่มื้อนี้มีความเอามื้อวานบ่เกี่ยวกันเมื่อวานพอเมื่อวานแต่มื้อนี้มีความสุข
เอาอะค่ะ
เมื่อไหร่จะมีงานคู่ครับ ถ้าโควิดซาก่อนนะครับผมมีแท้
พี่ก้อง
ล้างรถเพิ่นว่าเพิ่นบอกว่าล้างรถใส่ขายาวเปียกหมดเอาหมู่เจ้าก็ห้วนขาขึ้นติ
เอ้า
ใส่ถุงวอร์มแล้วห้วนขึ้นบ่เปียก
ก็ เอ้า มันบ่ถนัดแม่นบ่
เอ้า มันสิบ่ทะนงถนัดอิหยัง
เอ้า ก็ไปเปลี่ยนขายาวใหม่แล้วเดะค่ะ
ทันบ่ถามว่าทันบ่
บ่ทันค่ะ
นั่น แม่นบ่ต้องล้างกระจกที่แรกเออล้างเฮ็ดหยัง
รีวิวล้างรถซื่อซื่อ ตอนแรกรีวิวรถ หิ้วออกมามันก็เปื้อนเนาะ ก็เลยล้างค่ะ
พี ที เอ็ม ซี บ่ พี ที เอ็ม ซี ล้าง บี เอ็ม บ่
บี เอ็ม สีเหลืองเนาะ ที่เจ้ามีคือข้อยบ่
มีอยู่แต่ยังบ่ได้เอาไปเค็งโซ่แต่โซ่มันหย่อนอยู่
<laughs> ที่สีเหลืองเนาะค่ะ มันเหลือคันเดียว หนาวเดะ
หนาวบ่ หนาวบ่ครับ
ใส่เสื้อ ใส่เสื้อแขนยาวแล้วค่ะ
อ๋อ
บี เอ็ม เอ็กซ์ คิดก่อน
พี่เขตคะน้องปิยฉัตรสวยบ่คะน่ารักบ่คะ The best ครับผม น้องบ่แม่นเบอร์ดี้ครับแต่น้องก็เป็นที่หนึ่งในใจผม แจ๋ว
อย่าเถียงกันเพิ่นว่า ทันได้เถียงอยู่ เออ ทันได้เถียงอยู่เด้อค่ะ ซุมเจ้านี่คิดไป
โอ้ยในรถมันมืดเนาะ มัน
เขาเป็นสาร
มันก็มืดล่ะครับ เอาซั่นน่ะเอา แต่ว่าผมแสบตาใส่เนี่ยมันแสบตาครับเวลาเปิดไฟ ขอบคุณนะที่เธอรักกัน
ปากเป็น
นางฟ้าของฉันฉันรักหมดใจ ต่อให้ฟ้าดินสลายก็ยังเป็นเธอ ลงจากรถไปนั่งในบ้านเป็นหยังผมบ่ได้อยู่ในบ้านครับผมอยู่ร้านซักผ้าผมจอดท่าผ้าซักอยู่ครับ เอาเดี๋ยวบ่ท่าเดี๋ยวบ่ท่าอ้ายไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวสงสัยผ้าซักแล้วละมั้งอ้ายเอาไปอบก่อน บ่ท่าบ่ได้วางไงเด้บ่ได้วางบ่ท่าบ่ท่าหานาทีบ่ฮอดหานาทีเดี๋ยวกลับมา
โอ เค ค่ะ ค่ะ
โอเคครับโอเคครับโอเคโอโอเคครับโอเคครับโอเคครับ
ค่ะ แล้วไปเนาะ ระหว่างอ้ายไป คันไผมันรู้เนาะค่ะว่าเป็นหยังผิวปากคือเป็นเหตุ อ้ายไปแล้วเนาะค่ะ อั่น เออ เลาไปละ ระหว่างไผยังบ่รู้เนาะ มื้อนี้ที่ว่าอ้ายว่า เรื่องผิวปากนี่ล่ะค่ะ เรื่องผิวปากที่ว่ามีคนคอมเมนต์ว่าระวังผิวปากเป็นเหตุเด้อหั้น ก็เรื่องสำหรับคนมาบ่ทันเนาะค่ะ มื้อ มื้อ มื้อหว่างเที่ยงเนาะ อ่า แอดมินแซวผู้บ่าว
อิหยังว่าหันอิหยังผู้บ่าวอิหยังผู้บ่าวอิหยัง
อิหยังผู้บ่าวศิรสิทธิ์ คุณศิรสิทธิ์
ฮ่าฮ่า อีกสี่นาทีอิหยังผู้บ่าวอิหยังผู้บ่าวอิหยังว่าหันว่ามาดู
บ่มีหยังค่ะ <laughs> ที่เจ้าหั้นล่ะเว้า
สิเว้าหยัง
หนูบ่ได้เว้า เพิ่นว่าผู้บ่าวคุณศิรสิทธิ์เพิ่นว่า ที่เจ้าหั้นล่ะเว้า เออ
ฮ่า ฮ่า
อ่านบ่อ่าน
ฮ่า ร้ายกาจนักหนา แกล้งอ้ายเพิ่นบอกว่าแกล้งอ้าย
เฮ้ย บ่กล้าแกล้ง หนูบ่กล้าแกล้ง
ฮ่าฮ่า
<laughs> หนูบ่กล้าแกล้ง นั่นเพิ่นว่าอิหยังผู้บ่าวเพิ่นว่า อิหยังคุณศิรสิทธิ์หนูว่า หนูว่าอ้ายเขตผู้เดียวเด้อ หนูบ่ได้ว่า บ่ได้มีพิรุธ
น้องว่าหยังครับผม น้องน้องว่าหยังเอ้า มาทันตอนผู้บ่าวพอดีเพิ่นว่า
เออ ฮอดหยังจ้ะ
อ่า เดี๋ยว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 
เป็นหยังคะ
บ่มีหยัง